เอาจุ๊บออกเถอะอายคนเขา
ปัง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 
ปัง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 หนูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ปังปัง
โอ้ หนูเล่นเป็นบทบาทอะไรครับไอ้นี่มันไม่ใช่ดาบนะมันเป็น ไม้ไก่ย่าง ใช่เปล่า เอาจุ๊บออกเถอะ จะหมดรอตรงนี้แหละ <laughs> เอาจุ๊บออกได้ไหมจุ๊บจุ๊บเออแย่แอะแอะแอะบาดปากมาไหมขอ
อะไรชุดๆไปเลย
ยามีไหม สุโค่อยไหม สุโค่อยไหม สุโค่อยไหม
ค่อย
ที่สุดเหรอฮะ เนื้อไม่เนื้อไม่กินกินไม้ฮะเดี๋ยวมันบาดปากฮะพอเถอะ พอ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยสุดค่อยไหม อือหือโอเค อร่อยฮะอร่อย กินกับน้องไหมถามมันกินด้วยกันกับน้องไหม ให้คนอื่นกินไหมเนี่ย ให้ป้ากินไหม ให้ป้ากินไหม เอาไหม อร่อย